แชร์ไปยังกลุ่มโรงเรียนด้วยครับและคู่แรกมาแล้วครับตัวแทนจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีจะเจอกับตัวแทนจากจังหวัดระยองโรงเรียนระยองวิทยาคมครับ ทางด้านสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีได้ฟรีคิกไปก่อนหน้านี้ครับก็ยิงได้เซฟของสุภาเรอร์ครับ มาดูทางฝั่งระยองวิทยาคมปากน้ำบ้างครับ อยู่ที่บอลครับ แล้วปั่นยัดมาเอ้ามองลูกนี้แล้ว เรียบร้อยครับ1-0ครับของทางด้านระยองวิทยาคมปากน้ำครับ โอ้ หมายเลข16หรือเปล่าครับ เอก ทานวันครับ
เลี้ยงมาจังหวะนี้จ่ายยัดเข้ากลางครับ แล้วพลิกยิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โห ทางนรวิทย์ขออภัยครับเป็นทางเทียวิทย์เนียมหอมครับ
ยิงดีทีเดียวครับจังหวะจับพลิกลูกนี้แตกอีกหนึ่งทีแล้วก็ใส่ด้วยซ้ายลูกนี้หายเลยครับ ทางขวา เจาะไม่ได้เจาะไม่ได้ครับพยายามจะลองซ้ายลูกนี้แล้วก็ เรียบร้อยครับ2-1ครับจากหมายเลข12ครับเทพประธานบรรจงครับแซงขึ้นนำกันทางด้านสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับ และหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับเอาชนะทางด้านระยองวิทยาคมไป2-1ครับผ่านเข้าสู่รอบ128ทีมครับ ตัวแทนจากราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับเกตเก้าวิทยาจะเจอกับ วัยรุ่นจากบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคารงานโค้ชบ้านกรวดวิทยาคารมยมเป็นเทนครับแล้วลูกนี้เอามาก่อนเลยครับเกตเก้าวิทยาครับ1-0ครับ นาทีแรกเท่านั้นครับโอ้โห จากจิตรัตน์นักธรรมครับ เลือกเลยครับ ยังไงแบบไหนใส่ลูกนี้มาแล้วแท็บอินเข้าไปครับ1-1ครับบ้านกรวดวิทยาคารตีเสมอได้สำเร็จครับจากการยิงของหมายเลข14ครับจากกิจอุปถัมภ์
โอ้โห จีรายุครับ
คือเป็นช่วงเวลาที่ดีของทางด้านบ้านกรวดวิทยาคารครับบุกตั้งแต่ต้นครึ่งหลังแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วใส่ลูกนี้มาแล้วก็เรียบร้อยครับ2-1ไปเลยครับยิงแซงภายใน1 นาทีแล้วครับโอ้โหพลิกขึ้นนำเฉยเลยครับ
โอ้โห จังหวะนี้ครับ
เป็นทางด้านบ้านกวดวิทยาคารครับพลิกกลับมาชนะทางด้านเกตเก้าวิทยาไป2-1ครับ เข้มข้นอีกหนึ่งคู่ครับในช่วงเช้าครับเป็นการเจอกันระหว่างกีฬาเทศบาลนครปฐมกับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครครับ
คลึงบอลแล้วให้เพื่อนมาเอาไปครับเป็นเปรมรัตน์จ่ายยัดมาตรงกลางพลิกลูกนี้จะยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ1-0ครับพอเพียงศรีพัฒน์ครับ
นี่แหละครับเมสซี่พอเพียงครับ ประตูแรกให้กับด้านกีฬาเทศบาลนครปฐมครับในนาทีที่ 7 เท่านั้นเองสมุทรสาครดักได้ครับกีฬาเทศบาลนครปฐมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใส่ด้วยขวาลูกนี้แล้วประตูที่ 2 มาเลยครับ2-0ครับ ต้นครึ่งหลังเท่านั้นเองครับ
โอ้โห
และผู้ตัดสินเป่าเวลาการแข่งขันครับเป็นกีฬาเทศบาลนครปฐมครับเอาชนะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครไป2-0ครับ
ชนะศึกษาแล้วจะพยายามจะพลิกครับเข้าซ้ายลูกนี้โอ้โหโดนบล็อกไว้ได้แล้วผู้ตัดสิน
โอ
ให้เป็น
้ มีใบไหมครับไม่มีค่ะมีค่ะ
แล้วยิงลูกนี
เรียบร้อย
้
โอ้โห
แล้วจ่ายข้ามฟากไปฝั่งซ้ายไม่ดีครับแล้วสวนบ้างครับทางมุสลิมชนะศึกษาล็อกเข้าซ้ายมาจังหวะนี้ยิงแล้วโดนเสาครับไม่เข้าซ้ำอีกที เรียบร้อยครับแบบนี้คนเดิมครับ
หมายเลข
นฤเดชหมันหีมครับ
ก็น่าจะเล่นต้องสตรีวิทย์
นวมินทร์สตรีวิทย์2ไหม
นะว่ามินมันเยอะอะ
แล้วดูจังหวะนี้ครับ
อุ้ย เรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อยครับ
เบอร์อะไรครับหมายเลข 9 ค่ะหมดเวลาก่อนค่ะ
หมายเลข 9ครับ เป็นทางมุสลิมชนะศึกษาครับเอาชนะไปได้3-0ครับ
นี่ค่ะคู่สุดท้ายของช่วงเช้านะคะวีรวัฒน์โยธินค่ะจากสุรินทร์นี่นะคะเจอกับมัธยมวัดเบญจมาบพิตรจากกรุงเทพ มาค่ะตอนนี้กำลังแย่งบอลกลางสนามแล้วก็จับจังหวะแรกส่งให้เพื่อนแล้วก็ยังไงครับเรียบร้อยวีรวัฒน์โยธินจากสุรินทร์เบิกสกอร์แรกก่อน 1-0 ค่ะ เสียงในหัวดังมาก ใครพูดปีหน้าก็พักอีก แรงมาจังหวะนี้จะได้ประตูแรกหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยโอ้โหเอาจนได้ครับมัธยมวัดเบญค่ะเพชรชนกส่งเข้ากลางมาแต่โดนหม่งสกัดแถว2ยังรับบอลไม่ได้แล้วก็ตัดสินใจยิงยาวแบบนี้โอ้โห OMG
โอ้โหใครจะคิดครับ2ประตูติดติดกันครับเบญจมาบพิตรครับ คราวนี้ครับเป็นทางเมธาสิทธิ์ อุนพียะครับกดด้วยขวาครับ บอลพุ่งไปจรวดเลยครับผู้รักษาประตูของทางวีรวัฒน์โยธินสมภพพุทธศิลป์ปัดไม่ออกเข้าประตูไปเลย
จังหวะขลุกขลิกกันแบบนี้แล้วฉีกหลบไปส่งเข้ากลางให้เพื่อนแตะหนึ่งจังหวะล็อกหลบแล้วยังโดนสกัดยังลากบอลคืนกลับมาได้แล้วยิงแบบนี้เรียบร้อย
2-2ครับวีรวัฒน์โยธินตีเสมอสำเร็จครับ
โอ้โห
ไก่ทำสมาธิอยู่ วิ่งเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟครับเรียบร้อยครับ
โอ้ย
โอ้โห
เอาแล้วครับวัดเป็น
แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับวีรวัฒน์โยธินเอาชนะจุดโทษไป8-7ครับหลังเสมอในเวลาปกติ2-2ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
และนี่ครับมาแล้วครับ โรงเรียนบ้านไร่วิทยาครับจะเจอกับโรงเรียนดรุณสิกขาลัยครับซ้ายให้เพื่อนมา ดีขึ้นกลับมาครับ ยัดเข้ามาก่อนแล้วปัดออกไปมองลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับบ้านไร่วิทยาขึ้นนำไปแล้วครับนี่ครับโอ้โหปล่อยแสงเลยครับธนกรครับ
ยิงสวนแล้วครับแต่ติดขาของพิสิทธิ์ครับเซฟช่วยทีมไม่ได้ครับแล้วยิงมาลูกนี้เรียบร้อยครับ โดนจนได้ครับ โอ้ดารุณสิกขาลัยครับ
เพื่อนเติมแล้ว เข้าซ้ายเหลี่ยมซ้ายได้ยิงลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ปั่นโค้งๆเข้าไปครับโทรหาใครก็ไม่รู้ครับแต่ลูกนี้มาแล้วก็ลูกที่3ครับเพทาย ก็ต้องบอกว่าเราเปิดโอกาสให้กับทุกทีมนะครับบางทีอาจจะไม่มี ทีมฟุตบอลก็สามารถเข้ามาร่วมได้นะครับอย่างดนสิกขาลัยเนี่ยก็เน้นเรื่องของผลิตวิศวกรแล้วก็หมอนะครับส่วนใหญ่ แต่มาจังหวะนี้ครับ เตะมาเอ้าโอ้โห แม่เรียบร้อยครับ มาแล้วครับประตูที่4ครับ เจอบ้านไร่วิทยาเกมที่แล้วบ้านไร่นี่ชนะสาธิตมหาวิทยาลัยสวนสุนันทามาครับเอาแล้วจังหวะนี้ลองยิงสวบเลยครับโอ้โห ยิงไกลดีเหลือเกินครับหมายเลข11แล้วครับทางด้านเพทายกึ่งไกลครับ
โอ้โหยิงจังหวะนี้หมดสิทธิ์จริงๆครับทางพิสิทธิ์ครับเจอเพทายครับ
เซ็นด้วยนะครับ ครับมาทางขวาบ้างครับบ้านไร่วิทยาครับเปิดบอลมามองลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เข้าหัวเต็มเต็มครับ1-1 1-1ไปไม่ได้ครับโดนขวางไว้อยู่ ให้มาเสียครับบ้านไร่วิทยาครับ และโบราณการแข่งขันครับ ทำไมอ่ะปรบมือให้กำลังใจกันหน่อยครับโอ้โห ก็ถือว่า
หมายเลข11กำลังลงไปวิ่งลงน้องธนวัฒน์มั่งมีพอวิ่งลงไปเสร็จปุ๊บ กรรมการเป่าบทหันกลับมาเอ้าทำไมอาจารย์
อิสลามแห่งประเทศไทยครับจะเจอกับมารดานฤมลครับ
กองเชียร์ครับ อิสลามยิงก่อนเลยแล้วอ้าวเข้าไปเลยครับ หมายเลข9ครับโทรหาใครครับเนี่ย ศิรพัฒน์จำปาประโคนครับยิงเต็มข้อครับแสกหน้านรงเดชบุญมากเข้าไปเลยครับ
โอ้ต้องบอกว่านี่เป็นประตูที่เร็วที่สุดในรอบ 256 ทีมเลยครับหายเลยครับโอ้โห นี่ครับ
มีฮาซิดีนครับกับศิรพัฒน์ครับคนยิงประตูแรกครับแล้วศิรพัฒน์กดลูกนี้เรียบร้อยอีกแล้วครับศิรพัฒน์จำปาประโคนครับยิงลูกที่2ของตัวเองครับ โอ้โห
ดูจังหวะใส่ลูกนี้ครับโอ้โหแรงเหลือเกินครับ และดูเหลี่ยมหลังครับโอ้โหไม่ห่างตัวมากแต่ว่าสุดจะรับครับทางด้านณรงค์เดชครับ2-0ครับมง แล้วเก็บบอลลงลูกนี้จิ้มมาเรียบร้อยครับประตูที่3ครับของอิสลามแหล่ประเทศไทยครับหมายเลข11กสิดิต เย็นเอง ให้มาจังหวะนี้กสิดิตขวาลูกนี้มาชนเสาเข้าไปเลยครับกสิดิตเย็นเอง อิสลามแห่งประเทศไทย เลี้ยงจี้เข้ามาซ้ายลูกนี้เปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับประตูที่5ครับมาแล้วครับของอิสลามแห่งประเทศไทยครับ และหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นด้านอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับเอาชนะมารดานฤมลไป5-0ครับ
คู่ต่อไปครับเมืองคงครับ พบกับนาทวีวิทยาคมครับ ดูครับจะเล่นยังไงครับนาทวีครับหมายเลข6คงเดชทองสิริครับแล้วยิงเลยลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้ ย
โอ้โห
โอ้โหเสานั้นเลยอ่ะ
คงเดช
เสาที่มุดเข้าไปเล็งอยู่ตรงตะข่ายเลยอ่ะ
ทอง เข้าไปเล็งแต่โดนตรงที่เล็งเนี่ยนะ
โอ้โหเหมือนบอกทางเขาเลยว่ามาจุดนี้เลยมาจุดนี้เลย
โอ้โห สุภโชติคงมะนาวครับ อุตส่าห์บอกให้เพื่อนคุมเสาดิบดีครับโอ้โห แล้วยิงเลยครับ
แล้วยิงเลยเรียกโอ้โห ยังไงครับจาน เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เมืองคงเข้ามาไล่ครับแล้วจ่ายทะลุช่องมาเลยครับจังหวะนี้อยู่ที่หมายเลข14เปิดให้เพื่อนจังหวะนี้จับแล้วยิงสวนเรียบร้อยครับโอ้โห3-0ครับ
เรียบร้อย แล้วก็เป็นนาทวีค่ะที่เอาชนะไปได้3-0ค่ะ แล้วก็คู่ต่อไปเนี่ยจะเป็นทีมวางด้วยนะคะคุณผู้ชมนั่นคือดอนเมืองจตุรจินดาค่ะ เป็นทีมวางนะคะ เจอกับราชวินิตมัธยมค่ะ ค่อนข้างไกลทีเดียวนะคะจากครึ่งสนาม มีกำแพง2คน สลับมาแล้วก็โอ้โหอัดขากำแพงอ่ะ มายังเข้าทางของท่านเนี่ยโอ้แล้วก็เป็นประตูไปครับเฉยเลย คนที่ยืนรออยู่อีกเหลี่ยมมุมหนึ่งครับใช้โอกาสดัก2โอ้โห
โอ้ จังหวะยิงของดอนเมืองจตุรจินดาเป็นประตูจนได้ครับ หมายเลข4ครับละพีพันธ์พลีลำครับเพื่อยิงจังหวะแรกไปติดกำแพงครับแต่จังหวะนี้ครับละพีพันธ์กดด้วยขวาพุ่งเป็นลูกไฟเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ ยังไม่มีเพื่อนมาวิ่งมารับบอลนะครับทางดอนเมืองจตุรจินดาครับผู้ตัดสินเป่าให้ทุ่มแล้วครับแล้วทุ่มเข้าไปในโกลคราวนี้เรียบร้อยครับ2-0ครับมงเช็คเข้าไปเลยครับดอนเมืองจตุรจินดาครับ
ก็บังบอลไว้ได้ ทางดอนเมืองได้บอลส่งลูกขึ้นมาจะวิ่งทันหรือเปล่าจังหวะนี้แต่ว่าไม่ทันค่ะไหลมาแล้วก็โดนซ้ำแบบนี้จะยังไงประตูที่3เรียบร้อย โอ้
โอ้โห
คนเมื่อสักครู่ด้วยหรือเปล่า
จังหวะสวนกลับครับคนเดิมครับ
โอ้โห
เจษฎากรนินเหลืองครับโอ้โห
ยอดจริงๆอ่ะแล้วถ้าจบด้วยคลีนชีทนี่นะ
แล้วโดนอีกครับโอ้โห
โอ้ย
ราชวินิต โดนอีกแล้วครับเป็นหมายเลข12ครับคราวนี้
สุภโชครอดกระจ่างอ่ะยิงสวยมากลูกนี้โอ้โหเสียงในหัวนี่ชมไม่หยุดเลยนะ
โอ้ คือไม่ใช่ไม่มีโอกาสครับราชวินิตมัธยมโอกาสเยอะครับแต่ยิงไม่ผ่านมือธิติกรครับแล้วจะพลิกตรงนี้ครับ
ค่ะ นี่ครับจังหวะนี้
แม
โอ้ยังไงครับเนี่ย
่ เป็นจุดโทษครับ
แน่
เศรษฐวุฒิครับ วิ่งเข้ามายิงลูกนี้ติดเซฟอีกครับธิติกรโอ้โหยังเซฟได้แล้วจังหวะนี้ตามซ้ำชยศยังไม่ได้ยิงอีกทีติดบล็อกแล้วยิงอีกทีติดบล็อกออกไปอีกครับดอนเมืองจตุรจินดาไม่เสียประตูครับ
โอ้โหจุดนี้ต้องตบมือให้ธิติกรจริงค่ะ super save โอ้โหขนาดลูกโทษนะคะดูนะครับพยายามจะบุกเข้าไปค่ะหมายเลข6ค่ะเศรษฐวุฒิหาช่องส่งให้หมายเลข4เคลียร์ไปให้เพื่อนก่อนแล้วยังไงคะโอ้
โดนจนได้ครับโอ้โห
โห ในที่สุดค่ะประตูแรกของราชวินิตนะคะ30 นาทีเรียบร้อยนะคะเป็นทางด้านของดอนเมืองจตุรจินดาค่ะมาเอาชนะไป4-1นะคะต้องบอกว่าราชวินิตมัธยมเนี่ยทำเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็ยิงเยอะมากแต่ต้องชมคนนี้แหละค่ะหมายเลข17ธิติกรขันระหว่างเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานีเจอกับอัมพวันวิทยาลัยค่ะ อยู่ที่ผู้รักษาประตูนะคะ เตะยาวขึ้นไปหน้าประตูแล้วก็เข้าเองเลยครับจังหวะนี้ยังไง บอกว่าจะเลี้ยงขึ้นมายาวขนาดไหนแต่ประตูแรกนี่จัดโดยผู้รักษาประตูครับโอ้โห
ผู้รักษาประตูครับโอ้โห
แต่พอพูดถึงอัมพวาแล้วนึกถึงนั่งเรือไปดูหิ่งห้อยไง
เราเป็นคนโรแมนติกไง
ไงเอ้าจังหวะนี้เบาๆแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
แล้วโอ้โหดูลูก นี้เรียบร้อยครับ
โอ
โอ้โห
้ 2-0 ครับอัมพวันในนาทีที่6ค่ะนำไป 2-0 แล้วนะคะแล้วก็จังหวะนี้พยายามล็อกหลบเคลียร์บอลจิ้มกันอยู่ตรงกลางแล้วเคลียร์ได้ด้วยหมายเลข13ลองยิงดูเลยแล้วเรียบร้อ
อ้า ว
ย โอ้โหส่งหัวใจให้เลยค่ะประตูที่3โดยสุธีมะไลคำค่ะ
โอ้โห ยังแย่งกันอยู่ครับจังหวะนี้อัมพวันล็อกเข้ามาโดนแย่งได้ครับแต่บอลก็ยังเข้าทางผู้เล่นอัมพวันยิงลูกนี้เรียบร้อ
ค่ะ เรียบร้อ ยคนที่ยิงประตูที่ 3 จัดประตูที่ 4 ต่อเลยนะคะสุธีมาลัยคำค่ะ
อัมพวันวิทยาลัยครับเอาชนะไปได้4-0ครับ ผ่านเข้าสู่รอบ128ทีมหรือรอบที่2ครับ